สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้เล็กพามาแต่งรถขายกันอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ เป็นคิวแต่งรถกระบะสายลุยเกียร์4 wheel เป็นกระบะที่สามารถไปได้ทุกเส้นทางนั่นเองค่ะ ไม่ใช่คันอื่นคันไหนไกลคันด้านหลังเล็กนี่เลยค่ะ รถ FORD RANGER 2.2 Single Cab Standard XL นะคะ ซึ่งจากเดิมๆนะคะ รุ่นนี้เขาก็สวยอยู่แล้วนะคะแบบนี้เลย แต่ว่าวันนี้เรานำมาแต่งให้แล้วแบบพร้อมใช้สวยๆกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ เรามีขั้นตอนทำอะไรแต่งอะไรให้บ้างไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกขาดไม่ได้เลยค่ะในเรื่องของความสวยงาม คันนี้มีการติดเป็นสติกเกอร์ลายโคลนสา Ranger สีดำติดให้จัดเต็มรอบคัน ซ้ายขวาและด้านหลัง หล่อลงตัวสีสันก็ยังเข้ากันมากๆอีกด้วยกับของแต่งรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างซ้ายขวาได้มีการติดตั้งเป็นบันไดเหล็กสีดำแข็งแรงทนทานใช้งานกันได้อีกยาวๆค่ะ คิ้วโป่งล้อคันนี้ก็มีติดมาให้แล้วนะคะ รับกันมากกับตัวล้อด้านล่าง และยังไม่พอคันนี้ติดกันชนท้ายแบบเหล็กให้ไปเลยแบบจัดหนักจัดเต็ม พร้อมลุยแบบสุดๆ บอกเลยว่าของแต่งคันนี้มูลค่าหลายหมื่น และมาในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงอีกด้วย ใครได้คันนี้ไปจับจองเป็นเจ้าของบอกเลยว่าคุ้มมากแน่นอนสำหรับรายละเอียดรถและราคารอติดตามที่คลิปรีวิวคลิปหน้าเร็วๆนี้ได้เลยค่ะ